บ้านผมขึ้นปีหน้าเลยครับสองหลัง
อยู่เองหรือขาย
ขายครับ
อ๋อ เหรอ
สองหลัง
นี่ไม่ธรรมดานะ
ตอนนี้
มาทำอสังหาเลยนะ
ตอนนี้สร้างเองครับ ตอนนี้สร้างเองอยู่ก็สร้างเป็นบ้านตัวอย่าง
อา
ให้ลูกค้าดูอยู่ครับผม
อ๋อ
ก็ก็เริ่มจาก
ทำอยู่เอง
บ้านเราเองก่อน บ้านเราเองก่อนนะครับ
ผมทำอยู่เองก่อน
แล้วก็หลังจากนี้ก็
เออ ก็เหมือน
มกราประมาณมกราครับผม
ก็เหมือนช่องลม เหมือนช่องลมอะ ทำใช้ก่อน
ครับผมใช่
เนี่ยจะไปทำ
เดี๋ยว
นี่แหละครับ
รั้วก่อนไง
มันเตะหูเตะตา แล้วลูกค้าเดี๋ยวจะมา
พอสวยปั๊บแล้วเดี๋ยวก็ทีนี้ก็จะหาอาจารย์แล้ว
นี่ครับเขาเขาจะนั่นเขาจะเป็นคนทำก่อน
เอาแบบ
เออ
ทำเป็นช่องลมบ้านผมก่อน
เออ
พอนั่นเสร็จปุ๊บ
อันนี้นะลด
ก็
ลดต้นทุนได้
ใช่ครับผม
ลดการขนส่งได้
ถูกต้องครับ
ได้รูปแบบที่แตกต่างด้วย
ใช่ครับผมแล้วเรามาดีไซน์
ก็อยากได้ไหนก็เอาแบบนั่นแหละ ที่อาจารย์นั่นแหละ
ถูก
ครับผม
จริง
อืม
ก็เนี่ย แหม มาสัมผัสแบบ 100% เลยอะ แบบว่า
ใช่ครับผม
เราไปซื้อ
เนี่ย
ครับ
เขา
เปลี่ยน เปลี่ยนเฉพาะข้างในก็ได้เลยอะ
เราก็ไม่ได้อย่างใจเลย
ใช่
อืม ตัวนี้ยังไม่ค่อยได้ทำ PR เลย แต่สวย แต่มันแปลกมั้ง เลยคิดว่าไม่มีคนซื้อ
สวยครับพี่
เก๋ดีนะ
สวยเก๋ครับ
ไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ
เออ
มันโล่ง
อันนี้เป็น อันนี้เป็นแบบเดียวกันหรือเปล่าครับ
ใช่
ที่ผมเอาไปเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าทรง ทรงเขาคนละทรง
คนละทรงเหรอครับ
เป็น กล่องมันจะเป็นหกเหลี่ยม แปดเหลี่ยม
โต๊ะถ้าขนาดเนี้ยกำลัง
กล่องเหล็กเหมือน
อ๋อ
ดีนะไม่ไม่ต้องสูงมาก
กันนี่แหละ
เป็นหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยม
กล่องเหล็กเหมือนกันเนี่ยเนี่ยไส้มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อโอเคใช่เป็นหกเหลี่ยม
ถ้าตัวตัวสี่เหลี่ยมเจาะไส้ให้เป็นรุ่นนี้ มันก็จะได้แปดเหลี่ยมอยู่ข้างใน มันแล้วแต่เราว่าจะตัด
อืม
ตัดเลเซอร์มายังไงอะ
อ๋อครับผม
อืม คือลูกเล่นมันเยอะมาก จน จน จนรู้สึกสนุกไง
อือฮึ
ลูกเล่นมันเยอะอะเนาะ
ครับผม
อืม
โอ้แล้วพี่ดีไซน์งานแบบโอเคครับเก่งมากได้ได้หลากหลายครับ
โอ้ ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณนักออกแบบที่ยอดเยี่ยมของเรา
โอ้โห
วันนี้เขาไปออกรอบ
อ๋อไม่ออกรอบครับ
เราก็เลยต้อืงถ้าเขาอยู่เนี่ยเขาก็จะไม่ชอบคนวุ่นวายเขาอะนะ
อ ม อ
อันนี้มันื
เอ้ยเดี๋ยว
ม
เป็นความส่วนตัวเขา
เดี๋ยววันหลังต้อง ขอขอตามพี่ไปตีกอล์ฟด้วยครับพี่เขาจะได้สอนผม
ดอก ตีด้วยเปล่า? จริงเปล่า ตีเป็นเปล่า?
เป็นครับผม
เป็นตีชอบ
น่า
ผมชอบเล่น
หิ้วมาเลยหิ้วมาเลยมาออ
โอ้เมื่อก่อน
พี่มาเลย
กรอบมา
ออกรอบด้วยกัน
หืม
เอ๊ยมายืมของ
เลย
มันแน่นครับ
แกก็ได้
เหรอ
เออนี่สนาม
จริง
แต่วันนี้เขาไปตีไกล วันนี้เขาไปตีบางปะกง
มันยิ่งแน่น
อืม
แบบมันก็ยิ่งสวยไงมันจะเนียน
ถ้าใกล้ ๆ นี่กรีนวัลเลย์
มันไม่เหมือนตอนที่มันร้าวเมื่อกี้
อืม เมื่อก่อนผมก็เดินสายครับพี่
อ้าว เหรอ?
เดินสายตีกับเพื่อนเหมือนกัน
อุ๊ย ดีอะ
โอ้
เฮ้ย วันหลังมาบอก
ก็ถ้า
เดี๋ยว
แต่
ถ้ามันแน่น
ก็หน้าผม
แต่
มากไม่ตี
กลับมาอาจจะ
เจ้านาย
มากไง
เฮ้ย ปีนี้ตู่เท่าไรเนี่ย?
ผมเหรอครับ
ฮะ
ผมประมาณห้าสิบ
โอ้โฮ เธอก็หน้าหนุ่มมากเลยเนาะ
ครับผมขอบคุณ
เจ้านายเรา 5 56 56 จะ 57 ห่างกัน 10 ปี
อืม
พี่ก็สวยหน้าใสเหมือนกันน่ะ เนาะ เนี่ย อันนี้เขาทำงานอยู่นครสวรรค์ใช่ไหม?
ครับผม
อืม ต้องไปเยือน
เรียนด้วยกัน
เพื่อนเพื่อนรักพี่ก็คนนครสวรรค์ คนตะค้อ
อ๋อ
เนี่ยเพิ่งกลับ
อืม
เพิ่งกลับมาจากตะค้อเนี่ย เพื่อนรักเพื่อนเลิฟกันน่ะ อยู่ อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
อืม
เออ ดีเนาะ
ครับ
รู้จักกันดีใจนะ เดี๋ยว แต่ ต้องไปบ้านสวน
ครับผมเดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้าเดี๋ยวผมกลับมาเมืองไทย
รอบหน้ามาเดี๋ยวไปเที่ยวบ้านสวน ไปชิมฝีมือหนูอีฟหน่อย
ครับกลับมาเมืองไทยแล้วเจอนะ
เออ โอ้โฮ อยากไปกินอาหารญี่ปุ่นที่บ้านเขามั่งเนาะ
รอบ อืม ตอนนี้ผมยัง
เออ
ก็ก็ทำบ้านด้วยครับ ก็เลยแบบว่าเผื่อจะทำก็ดีไซน์บ้านไว้เป็นอ่าข้างบนจะเป็นอาจจะเปิดร้านในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ ๆ ๆ อยู่ในอำเภอเมืองเลยเปล่า
ฮะ
ตู่อยู่อำเภออะไรอะ?
อยู่ในเมืองครับ
อยู่ในเมืองนะครับ
ในเมืองเลย
อุ๊ยเจ๋งอะ
ก็ทำแบบ
อยู่ติดกับเทศบาลนะครับผม
เออ
ก็ทำแบบว่าทำบ้านไว้ แล้วก็มีอ่ามี slate มี slate
มีทะเลข้างนอก
ข้างตรงลองลงจอดรถแต่ทำใหญ่ไว้ครับ
อ๋อ
เผื่อไว้ทำร้านอาหารนะครับ
มันทำระเบียงไว้ข้างบนแล้ว
อ๋อ
อืมผมเผื่อไว้
โอ้โฮอันนี้พี่ชายนี่เขา
แต่ยังไม่ได้ทำอะไร
พอเขารู้เทคนิคนี่เขาไม่พลาดเลยอะ
อือฮึ
เขาจะเนียนทั้งก้อนเลยอะ
เขาจะแน่นกว่าผม
เขาเป็น ดู ดูจากการใช้เกรียงนี่เป็น เป็นงาน เป็นงานช่าง จริง ๆ
อือฮึ
เราดูลูกศิษย์เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย เขาเป็นงานเนาะ เขาเขามีทักษะช่างอะ
นะครับ เขาจะ
เราไม่มีเลย เอาป๊อก ๆ แป๊ก ๆ เจ้านายเห็นแล้วขัดใจตลอดอะ เจ้านายเห็นแล้วรำคาญอะ
ขนาดไม่มียังสอน
แต่ แต่เขาก็ไม่ยุ่งนะ
ยังสอนได้ก็ถือว่าโอเคแล้วจารย์
อืม
เออ จริงให้กำลังใจืกัน
อ ม
โหสอนได้ก็โอเคแล้ว
คนผ่านงานมายังต้องมาพึ่งอาจารย์นี่ถือว่ามันไม่ธรรมดานะครับผม
ไม่รูปแบบ
ทำงานทำงานนะครับถ้า
ไม่ธรรมดา
คนสอนน่ะ ยากครับ สอนคนเนี่ยยาก
อืม
บางคนบางคนมีฝีมือแต่สอนคนไม่เป็น
สอนไม่เป็น จริง ๆ อันนี้เรื่องจริง
ใช่
มัน มันน่าจะเป็นเรื่อง จิตวิทยาเวลาสอนคนจะตอนไหนจะต้องหยุดพูด
ครับผมใช่ ใช่ครับผม
อยู่นิ่ง
ใช่
เออ เนี่ย
ก็เหมือนเหมือนผมทำงาน
อยากทำจะตายนะ แต่ ต้องหยุดไว้ ปากต้องไม่ออกเสียง อืม
ครับผมก็เหมือนผมทำงานเหมือนกัน
เอออยากติต้องเปลี่ยนเป็นคำชมให้ได้ เออ
ผมทำงานผมก็สอนเหมือนกัน
ลองพยายามอีกวิธีดีไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็สอนเขาเหมือนกันครับผมไม่ไม่
อย่าทำอย่างนั้นอย่างงี้ อย่านี่หยุด
ไม่ได้
ต้องหยุดใช้คำว่าอย่า
อย่าไปใช้เลย
เออลองดูอีกทีนะคะ
เด็ดขาด
เออ
อืมเพราะว่าเขาจะแบบเขาจะแบบประหม่าถ้าอย่าปุ๊บ
เนาะ ๆ
ครับผมเก่งทันทีเลย
ทีนี้
เก่ง
ดู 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 ลองดู เอาใหม่ ๆ
ใช่
ไม่เป็นไร ใคร ๆ ก็ทำผิดกันก่อน
ใช่ครับผม
เออ
โอ้โหแสดงว่าเรียนจิตวิทยามาเยอะ
ชอบ
อืม
ชอบอยู่กับเด็ก
อืมเป็นครูมาก่อนหรือเปล่าครับ
ๆไม่เลย พี่ชอบงานขาย เนี่ย เออ คุณตู่ต้อง เนี่ย ๆ เนี่ย คุณตู่ต้องใจเย็น ๆ เนี่ยนะ ถ้าได้ทำอย่างที่เขาบอกอะ คือความฝันก็คือนั่งทำงานใจเย็น ๆ นะ
ครับผม
เออ ในวันละ 20-30 ก้อนไม่ต้องกังวลน่ะ วันนี้ฉันมีคุณค่าแล้ว
ใช
ฉันทำงาน่แล้ว โอเค ก็ถามลูกตลอดอะ พี่วันหนึ่งอะต้องได้ 1 หรือ 2 อย่างนะ ล้างชามแล้วก็ถือว่าโอเค พับผ้าห่มแล้วแม่ก็โอเคแล้ว
อืม
เออ คือ ค่อย ๆ แล้วเด็กน้อยอะ
ครับผม
เฮ้ย คุณตู่สู้เขาไม่ได้แล้ว ฮะ บ้านโน้นเขา
เขาเก่ง
ครัวซองนะลายนี้เราตั้งชื่อว่าลายครัวซองนะ
ลายโคซองนะครับ
ใช่ จริง ๆมันเหมือนสายรุ้งอะ
อือฮึ
เวลาเอามาต่อกันแล้วมันจะเป็นวงกลม
ใช่ครับผมเป็นวงกลมแบบสายรุ้ง
มันต่อได้หลายแนวอะ อืม เดี๋ยวให้บ้านโน้นเขาเอาขาปลดล็อกไปปลดก่อน
ผมยังไม่นิ่ง
อา ไม่เป็นไร คุณตู่ค่อย ๆ ค่ะ อันนี้ปลดล็อกได้เลยค่ะ
ผมนะ
เออ อา เกลี่ย เกลี่ยข้างล่าง เอา แผ เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวเอามาปัดเนี่ย ๆ ตัวเนี้ย เออ ปัด ปัดออก อืม อืม ใช่แล้ว อืม ใช้แรงงานลูกศิษย์มาไกลด้วย โอ้โฮ คุณตู่ไปอยู่ที่นู้นนานยัง?
นานแล้วครับผม ผมอยู่ประมาณ 30 ปีแล้ว
อ๋อ โอ้
<chuckles>
ไม่ใช่คนทางนู้นเลยเหรอ?
ก็ก็เป็นเป็นคนทางนู้นนะครับผม
คนบ้านเราไปเหรอ?
อือฮึ
แล้วมา ทำไมมาพูดไทยได้อะ?
ผมอยู่ ผมอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดครับพี่
อ๋อ
ผมผมเกิดที่นี่ครับผม
อ๋อ เธอเป็นลูกครึ่งมาอย่างเงี้ยเหรอ?
ครับผมลูกครึ่ง ใช่
อืม ช่วยกัน ๆ
อืม
อืม
มันแน่น
แต่จริง ๆ พอเอาเข้าจริง ๆ นะ เราไปเรียนรู้ไม่ ไม่ยากหรอกพวกเนี้ย
ครับผม
อืม เนี่ยมัน
ต้องให้เขา
วันแรกเราก็รู้สึกสนุกอยู่
สนุกกับมันแล้วครับ ตอนนี้
แต่ไม่ใช่ 3 วันแล้วไม่ทำนะ
โอ้โฮ
ไม่ได้นะ
อันนู้น
รั้วบ้านต้องได้นะ
เขาต้องทำ
เอ
<laughs>
อ อา นั่นโอเค นั่นนะครับ นิ้วโป้งอยู่ข้างล่าง งัดขึ้น โอ้โฮ สอนง่ายนะ เออ อยากเจอนักเรียนแบบนี้ทุกวันเลย แล้วก็ขา ขาล็อกเนี่ยค่ะ ขาปลดล็อก ถ้าไม่ ถ้ากลัวมันแน่นเกินก็จะคลายหางปลาหน่อยก็ได้ แต่อันนี้มันน่าจะพอดีอะ อืม ยืนอยู่ด้านข้างจะถนัดกว่าไหม? เออ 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 แล้วก็เอานิ้วโป้งอย่างเมื่อกี้อะค่ะที่สอน นิ้วโป้งหรือ เออ อย่างงี้จะง่ายกว่า แน่นไปไหม? เออ โอเค แม่เหล็ก แม่เหล็ก
แม่เหล็ก อือฮึ
อืม ตรงถุงมืออะค่ะ ตรงถุงมือ
ได้ไง
ฮะ
ไม่ได้ ยกไม่ได้
แม่เหล็กมันจะ จะมาใส่ทีหลังมันจะกระเด้งอะ งานก็จะ อาจจะแหว่งได้
ต้องปาด
ใช่ เพราะมัน มันแม่เหล็กแรงดูดสูงหน่อย เออ นี่เห็นไหม จะงง จะงงซ้ายงงขวาเนี่ยนะมันบิดไปทางเดียวกัน
ครับถ้ายืน ถ้ายืนเปลี่ยนมุมแล้วจะงงละ
นะ ไม่เป็นไรค่ะ ให้สมองทำงานมั่ง เพราะบางทีเราทำอะไรเดิม ๆ อะ มัน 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 เขาเรียก สมองมันวิ่งอยู่เส้นเดิม มันจะไม่คิดอย่างอื่น
ใช่
อืม นี่ได้บริหารกายไม่พอนะ บริหารสมองด้วยนะ
อืม
เค้กขนมเค้กน่ากิน
อย่างนี้เลยเห็นไหม
โอ้สวย แต่แตะอยู่ข้างในนิด
เห็นไหม อืม ให้ดูผลงานหน่อย
ข้างในใช่ไหมข้างในไม่ได้พูด
ข้างในไม่ได้ไม่ได้เน้นใช่ไหม
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ
เน้นทางนี้ไงลืมทางนี้น้อยหนึ่งครับเนี่ยน้อยเดียว
ลืมตรงกลางอาไม่เป็นไร
เป็นตามดอ่ะ เหมือนตามดนะอาจารย์
อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อืม
เรารับได้
ไม่ได้
อา โอเค
ก็คือบทเรียนไง ทีนี้เราก็ต้องโซโล่เลยทุกช่อง
ๆแน่นๆเหรอ
อืม
เออ
มัวแต่เล่นสามช่องนี้ไง
เออ
อันเออ
ใช่
ครับ
เนี่ยสวย
เนี่ย
อย่างเงี้ย 100%
ไม่ได้
เนี่ย
ตรงนี้หน่อยเดียวจานไม่ร้อย
นิดนิดเดียว นิดเดียว
ร้อยเหมือนเหมือนลำเอียง
หมายถึง อ๋อ
เหมือนลำเอียงให้ลูกศิษย์
เนี่ย เนี่ยคุณตู่จะเหวี่ยงอย่างงี้ก็ได้ เออ อา นะ เดี๋ยวไปเชียร์ ไปเชียร์ฝั่งวัดนี้มั่งเนี่ย กระเถิบให้เขาอยู่ตรงกลาง กระเถิบให้เขาอยู่ตรงกลาง
เก็บแฟน
เออ
เช็ดก่อน
เออ
เก็บรายละเอียดก่อน
อา เดี๋ยว ๆ ๆ ต้อง ต้องฝึกเก็บเครื่องมือด้วย อา โอเค คุณตู่ใช้ท้องมือ อา อย่างงั้นเลย ขึ้นไหม ถ้าแน่นไปต้องคลายหางปลา นี่น่าจะขึ้น โอ้ ยอดเยี่ยม เนี่ยจริง ๆ ตอน ตอนเอาออกมาค่ะคว่ำอย่างงี้ก่อนแล้วเก็บขาเขาก่อน
ความอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวก็เป็นน่ะ ไอ้เรื่องพวกนี้ไม่ต้องนะ ไม่ไม่ใช่ซีเรียส
ครับผม
เออ แม่เหล็ก แม่เหล็ก
ออกไม่เลยออกไม่หนักเออ
แม่เหล็ก ค่ะ
อืม
ไม่รู้ของใคร ของใคร หยิบไปมั่งก็ได้นะ
อือฮึ
<laughs> วันก่อนลูกค้าที่เชียงรายบอกขอแม่เหล็ก 5 อัน ซื้อนะ
ครับ
ให้ก็ไม่เอา ไม่รู้หายไปไหนหมด เออ สงสัยเด็ก
แม่อะไรกี่อัน
เด็ก ๆ ขโมย ชุดหนึ่งมีแม่เหล็ก 1 อัน
อ๋อ
สอง 2 มือค่ะ 2 มือ
ชุดละเซต
เออ
เออ สวยเนียนนะ
เออ 2 มือ ต้องออก 2 ด้าน เออ
นิดนึง
ถ้าไม่ดึงฉากปุ๊บเนี่ย มันจะไปเกี่ยวข้าง ๆ
เกี่ยวข้างครับ
ใช่
แม่เด็กหลุดเออพูด
เห็นไหม
ปลานี่ก็สวย
พอได้
เห็นไหม ได้ไหม
อืม
พอได้
ไหนยืนกับผลงานหน่อยนะ 3 2 โอเคเลย
ปลายี่ห้ออือฮึ
โอ้โฮ นี่ ไม่เสียแรงจริงนะเนี่ย เนาะ
ครับผมอันนี้อัดได้ได้ได้